บอกเขามีลูกคนเดียว โอ๊ยโอ๊ย ไหวไหมชุลีพร เจ็บด้วยนะ พี่ดูดิคิ้วอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ยังอยู่
ไม่ร้องอ่ะ
กระจกกระจกกระจก กระจกกระจกเร็ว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 
มาทำแก่จัน กันแต่
หยุด เร็วเร็วเร็วกระจกกระจกเร็วสิ โอ้น้ำใจตกมาก คนตายอยู่ไหมเนี่ย
แม่จ๋า ผมพลาดไปอย่าโกรธผมนะแม่นะ
ดูสิขนตายังอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า สวยไหม
สวยอยู่ไหม แล้ว
ขอโทษนะหัวหน้า มาทำแก่จัน เป็นแต่
ด่าไปเลย
มาสารแหน่ รอยหน้า มาใช้เล่ มารยา มาทำท่า ดีดดิ้น ชลอย มึงอยาก มีผัว เดี๋ยวกู จะหาผัวให้
ไม่จำเป็น
ทหารของเรามากมาย ที่มีร่างกายคล้ายหิน
อ๋อ อย่ามาพูดหน่อยเลย
ทำไม
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นดูจากสภาพเจ้าสิรูปร่างเหมือนปลาหมึกบด
เฮ้ย
เขาเรียกว่าพระเอกหุ่นปลาเข็ม
นี่มึงชมใช่ไหม
ผมอยู่ข้างพระองค์
มีฉายาใช่ไหม
บางรูปงาม ไม่งาม บางมีน้ำมีนวล
ว่ามาเลย
บางสูงบางต่ำลำอ้วน จะเอาไม่เล่า ชมชิน
ไม่เอา
อย่าไปเอาเลยตัวนี้
ถ้าเป็น หางเครื่องคงเปลืองแป้ง
หมายความว่าไง
ดูผิว มึงแห้ง ตกกะ
สุดยอดเลย
มากไปแล้วนะ
มันน่าจับโยน
เขาใช้นิเวียอยาก
ลงถังขยะ
จับดวงเก้าลงถังขยะ
ที่นี่ มานะ
สวยอย่างเราลงถังขยะ
ดีดดิ้น โถอีนักร้อง
มันมีแรงแค่นี้เหรอ
ทองแฝก
ตายแล้ว
ไปถ่ายแบบภาพนูน
น่าเกลียดที่สุดเลย
หุ่นดีสิ
ทั้งเนื้อตัว หัวหูด
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
ของมึงทั้งปูดทั้งปิน
เจ็บนะ
ปลิ้น
มาทำผิวไหว สายจังหวะ
ไปแล้ว
โถอีจำปะ โบยบิน
อย่าไปขอ
อย่าไปทางโน้นพวกมันเยอะผมอย่าข้ามเดี๋ยวเราสู้มันไม่ได้
มากไปแล้วนะ อย่าไปยอมนะ ทั่วพ่อ พระเอก นำชัยพระเอกอะไร ปากกล้า ช่างล้าสมัย ไม่รู้ภาษา เหมือนคนป่า ยกหิน
กูไม่ได้โง่ขนาดนั้น
การร้องเล่น เต้นรำ ฉันควรจำฟังใจ ไม่ว่าเทศหรือไทย ทั้งนอกทั้งในกำสิน
ทำไม
เขาฟังเพลง กันทั่ว กรุง
ก็กูไม่ชอบ
ทั้งลูกทุ่ง สตริง ทั้งเพลง อีสาน รำซิ่ง ไอ้พวกกระทิง ลงถิ่น ไม่รู้จักเพลงอังกฤษเพลงดิสโก้
ก็มันนอกขนาดนี้
นำชัย มันโง่ ดำดิน
โอ้โห มันด่ายังไม่พอมันยังอย่างนี้ด้วย
ไม่ต้องซ้ำกู
ด่ามันอีกพอง
หยุดเถิดนะนวลน้องอีพวกนักร้องท้องลาย
ไม่หยุด แล้ว
รู้ได้ไงเนี่ย
แต่แล้วปากเสีย รู้ได้ไง
นั่นเอง
ดวงเก้านะ ท้องลายเห็นทีจะยากนี่เดี๋ยวนี้เขาขาวแล้วนะและผิวเขาเนียนไม่ได้ขาวเป็นธรรมดาเขาขาวแบบมีออร่า
ใช่เพราะเราใช้ซิต้าค่ะ
เหรอ
มึงได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่เนี่ย
ต้องจับ
ได้ข่าวแล้วเหรอ
ขาว
หยุดเถิดนะ นวลน้อง อีพวกนักร้องท้องลาย
ชูไปก่อนนะ
แต่มึงไม่ชอบมองทำไม
มองแค่หางตานั่นแหละ มาแหกปากรากไม่
เสียงเขาดีอ่ะ
ให้สังคมไทย เขาหมิ่น
ด่ามันเยอะๆ
ชะรอย มึงคงจะสันทัด ไอ้พวกศาสตร์ดนตรี มึงอยู่ค่ายไหน กะโลนี่
ค่ายดับเบิลมิวสิก
ถามหน่อยแม่ขีตะสิน
ถามเยอะ
ประเดียวก็เจ๊งรากไป
ไหนแล้ว
ประเดียว ก็ไทยรากมา
จุดนะ
ฉลอยคงรับ เงินตา ดูหูตา
โอ้
มึงปิ้น ถ้าเปรียบมึงเป็น ปากอ่าว
ทำไม
ก็คงไม่ขาวสะอาด ถ้าเปรียบมึงเป็น ชายหาด
โอ้ ลำใหญ่เลย
ไร้ธรรมชาติยุคิน
นึกว่ามาจากกรมศิลป์
ด่ามันอีกด่ามันอีก
เขาเรียกอีดิน ถิ่นกระด้าง
ไปแล้ว
ที่เอาไว้สางคอนโด
โอ้โห เปรียบเทียบ
มาเปิดเป็นผับ ดิสโก้
น่าเกลียดที่สุดเลยอ่ะ
ฝรั่ง นิโก ดีดพิน
น่าเกลียด
ยอด
ถ้าเปรียบมึงเป็น แอร์พอร์ต
ทำไม
ทำไม
เอาไว้ ที่จอด
ตายแล้ว
มีเฉียวซะด้วย
ช่วยอย่าไปยอม อย่าไปยอมนะ ปากร้ายจริงๆเลยผู้ชายอะไรอ่ะ
ปากละ ถ้าหากจะเป็น แอร์พอร์ต เดี๋ยวจะให้ นำจอดประจำจอดตั้งแต่เช้าจนค่ำจนหัว
ใช่
มึงดำทิ่มดิน
ว้าว
ถ้าเปรียบ มึงเป็นแอร์พอร์ต
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเกี่ยวไปนิดเดียวเองอะ
จอหลุดหรือเปล่า
สุดยอด
ถ้าเปรียบมึงเป็นแอร์พอร์ต
ทำไม
จะขับคอนคอร์ด รำงาม
ขับทำไม
กำลังไม่น่าขับได้
เอาหัว มึงดิ่งคิงดำ
โอ๊ย
ว้ายแล้ว
แล้วให้สนาม มึงดิ่ง
ว้าย ตายแล้วโอ๊ย
เกลียดที่สุดเลยเราบิดเลยอ่ะ
บินเฉียวไปเลย
โอ๊ยตายแล้วเสียหาย
ชู
เพื่อนเรา
ฟังไม่ได้เลยพี่ดูสิโอ้ยตายแล้วโอ้
นี่ก็ฟังไม่ได้
นี่ไม่นึกเลยนะเนี่ยไม่คิดเลยว่าพระเอกนำชัยเนี่ยนะนำชัยบุญนาคโอ้พูดจาหยาบคาย
ใช่ชู ใช่
แล้วดูสิ
อยากที่สุดเลยตาก็ดี
เนี่ยพวกเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆสวยๆกันสี่คนเนี่ย
ใช่เลยชู
จริงไหมแม่ หนูจะไปสู้อะไรก็ได้อะ
นี่
เป็นผู้ชายอะ
แม่ พี่ว่านะถ้าเกิดว่าเราใช้ไม้แข็งไม่ได้อย่างนั้นเราต้องใช้ไม้อ่อน
ฮะ เหรอ
ใช่ใช้ไม้อ่อนเข้าสู้เลยชู
จ้ะจ้ะ
หวานไว้ก่อนชู
ยังไง
พี่นำชัยใจ หล
อ๋อหล่น น่ารักมากน่ารักลูก
อ่อนหวาน
พี่มีหอนไหมเนี่ย
เขาปรับทั้งคืนนะ และแล้วมันก็สู้เราไม่ได้
เชิญจ้า
ให้รู้จักบ้าง
พี่นำชัย ใจ หลอก
เชิญ
ดวงดาวมางอ ขอโทษ
กี้ขอโทษนะคะ
มาดีกัน หายโกรธ เริ่มหิมหมด เรื่องบินของใครคะ
ไปรับรางวัลก่อน
ของใคร ของก้าวเหรอรอแป๊บนึงนะ
ไป
โอ้ย
ไม่ต้องห่วงนะเจ้าค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันเคยปฏิบัติพัดวีให้
เห็นไหม
โอ้โด่งมากเลย
เล่นไม่ ต่อเนื่องอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เคลียร์สิ
มีผัวเป็นเวทีก็อย่างนี้แหละ กูเหนื่อย
นี่อยู่ชาติไหนกันเนี่ยเธอ
เกาหลีไง
อยากจะได้อะไรไหมเจ้าคะ
รูปร่างไม่น่าโง่เลย
คุณกระหม่อม ยิ้มอะไรเจ้าคะไม่เคยยิ้มเหรอ
ขอพี่ จงนั่ง เฉยๆพี่จะ สวย อะไร
ได้ทั้งนั้นน่ะ
ไว้เลยดีไหมคะ โอ้โห
ใช่
ดูท่านั่งสิ
ดูสง่า
สง่า
สง่างามมาก
ราศี
ใช่เจ้าค่ะ
โอ้
ทรงสง่าที่สุดเลย
ขอบใจที่ชม ขอบใจที่ชม
ดูราศีนี่เปล่งปลั่งเชียว
ใช่
ไว้เลยดีไหมคะ
ปังมากเลยเพคะ
ถ้าเราจะเหวย
ไว้เลยไหมคะ
พวกเธอจะหาให้เราได้เลย
ได้ทุกอย่างเลยไหมคะ
เราชอบกินมากที่สุดคือสปาเกตตี้อาหารอิตาเลียน
โอ้โห
ทำง่ายเพคะเคยเป็นแม่ครัวอยู่
แต่ตอนที่ข้าพเจ้าย้ายมาที่ลอสแอนเจลิส
ทำได้ง่ายอยู่เพคะ
โอ้โห
โอ้
อยู่ไกลด้วย
เป็นไก่
เราก็มากินสเต็กเนื้อแกะ
โอ้โห
อ๋อ
เล็กเนื้อแกะ
สเต็กเนื้อแกะใช่แบบมีเดียมหรือเปล่าพี่คะ
แต่ตอนที่ข้าพเจ้าย้ายมา บุรีรัมย์
อ๋อ
ชอบกินมากที่สุดเลย
มาคอมเมนซะแล้ว
คือจุ่มจิ้ม
ไอ้ คุณกระหม่อม
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
นั่นแหละจิ้มจุ่ม
จุ่มนะเพคะจุ่มจิ้มไม่มีเพคะ
หาให้ได้หรือเปล่า
รูปร่างกินหมูกระทะก็พอละ
<laughs>
หาได้หาได้เพคะไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวสั่งห้องเครื่องจัดทำมาให้เสวยเลยเพคะ
เปล่าเพคะ
จะยังไงฮะ
ขอพี่ จงนั่ง เฉยๆพี่จะ สวาย อะไร
ได้ทั้งหมด
จะกินพะแนง หรือแกงไก่ หรือ ยำประกายลูกชิ้น พี่ จะทานส้มตำหรือยำเป่า
หรือพี่จะเอาโอวันตีน
ใช่ไหมคะจะกินไหม
เฮ้ย บังอาจ
โอวัลตีนอะ
ตอบโต้มันไป